ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่เน้นทำด้วยตนเองจะสำเร็จอย่างแน่นอน การเดินทางดีทำให้มีเงินเยอะ และแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วครับ ประจำเดือนพฤษภาคม ก็เชื่อว่าจะเป็นเดือนเกิดของหลาย ๆ ท่าน ก็ขออวยพร Happy Birthday ขอให้มีความสุขมาก ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ และมาดูดาวจรกันครับ ในเดือนเกิดหรือในลัคนาของเรานะครับ จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ และอาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ จะได้ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้เราจะได้รอดก่อนนะครับ แล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วย ร่ำรวยกันไปหลายคนแล้วนะครับ มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเรา ช่วงที่ผ่านมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นในระดับหนึ่งเลย แต่วันที่สี่พฤษภาคมไปแล้วครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงินแล้ว จะมีลู่ทางช่องทางโอกาส ที่จะได้เงินได้ทองจากตัวเราเอง ถึงได้บอกเลยครับว่าทำด้วยตนเองสำเร็จอย่างแน่นอน เห็นไหมครับแล้วอยู่ไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆเลย ดาวศุกร์เราไปอยู่ในบ้านดาวพุธ พุธก็ต้องสื่อสารเจรจาติดต่อพูดคุยออนไลน์ ก็จะเป็นการดีสำหรับเรานะครับ ตรงนี้ เห็นไหมและยิ่งวันที่สามสิบพฤษภาครับ สิ้นเดือนพอดีดาวศุกร์โคจรย้ายได้ราชาโชคอีกหนึ่งจังหวะ โอ้โห ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แสดงว่าหลังวันที่สามสิบพฤษภาไปแล้ว โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก ดีมากครับ และยังได้ตำแหน่งเขาเรียกปทุมเกณฑ์เนื้อหอม ทำอะไรก็ดูดีไปหมดอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้น เน้นย้ำตรงนี้เลยว่าสุขภาพร่างกายเรามีเกณฑ์หายป่วยหายเจ็บแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีลู่ทางช่องทางโอกาส ที่จะได้เงินให้เน้นทำด้วยตัวเราเองนะ ถ้าเพื่อนมาบอกคนอื่นมาบอก อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เท่าไหร่หรอกได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเราคิดเองทำเองลงมือเองนี่แหละ Key of Success อยู่ที่ตัวเราอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ เน้นย้ำเลยนะครับตรงนี้ แล้วยิ่งกลางเดือนครับ ดาวอาทิตย์มาครับ วันที่สิบห้าพฤษภา อาทิตย์มาทับลัคนาใครอ่ะมักจะร้อนอยู่ไม่ได้ครับ ก็ต้องมีการเดินทางไปนู่นมานี่ เพราะฉะนั้นถ้าหลังวันที่สิบห้าไปแล้วมีเกณฑ์เดินทางไปไกลๆ ไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานไปเที่ยวได้หมดเลย ไปแล้วดีครับ ยินดีด้วยนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศครับ เห็นไหมถึงได้บอกว่าเดินทางดีนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลุยเลยนะครับ ดาวประจำตัวเราโดดเด่นทำให้เรามีเงินมีทองครับ ส่วนเรื่องการเงินครับ อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นดาวพุธครับ ดาวพุธดาวการเงินเราเนี่ย พักองศาครับตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับและยังไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศครับ อ่านั่นก็หมายความว่าการเงินต้องระมัดระวังนะครับมีเกณฑ์มีรายจ่าย นะครับอย่างมากมายแต่ก็โชคดีตรงที่ดาวศุกร์เราเห็นว่าไปรอในเรือนการเงินแปลว่าอะไร หาเงินแล้วมีให้จ่ายนะครับทั้งเดือนเพราะนั้นมั่นใจได้สบายใจได้นะครับตรงนี้แต่ก็ต้องฝากว่าเรื่องอะไรที่มันเกินกำลังเรื่องที่มันแบบจะโดนหลอกอะไรเงี้ยมีคนมาชวนเนี่ยระมัดระวังเห็นไหมครับข่าวก็เพิ่งจะออก แชร์มรณะอะไรแบบเนี้ยก็ระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่าไปลงทุนอะไรซีซัวมั่วๆไม่ได้เพราะดาวการเงินเดินถอยหลังพักองศาไม่พอไปเจอกับราหูคู่ศัตรูพุธอันธพาลวิวาทราหูบางทีก็เป็นเรื่องวิวาทเป็นเรื่องฟ้องร้องกัน เนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าแค่เบาๆแต่ถ้าเรื่องหนักๆคืออะไรก็เล่นเราถึงตายไงก็แชร์มรณะก็ถึงตายเหมือนกันอะไรแบบนี้เพราะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินนะครับอย่าไปลงทุนอะไรมั่วๆไม่ได้แต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งมีดาวพฤหัสย้ายมาแล้วเพราะถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยเราจะเจอทั้งดาว ราหูแล้วก็ดาวมฤตยูมีแต่หนักๆทั้งนั้นเลยแต่ปีนี้มีดาวพฤหัสมาช่วยแบ่งเบาภาระอ่าหรือติดขัดอะไรผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยคอยอุปถัมภ์ได้อะไรแบบนี้หรือฟุกฟุกถูกหวยถูกรางวัลได้เงินมาจ่ายดอกเบี้ยได้เงินมาใช้นะครับทำให้เรารอดในเดือนนี้แต่ก็มีข่าวดีนะครับเพราะว่าวันที่สองถึงห้าเนี่ย ดาวพุธเราเนี่ยย้ายออกครับไปเข้าเรือนลาภะอยู่ สองถึงสาม วันเอาแล้ว สองถึงห้า จับตาเลยครับจะมีรายได้เข้ามาช่วงสั้นๆและหลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่เรือนวินาศต่อนะครับ ก็ยังมีรายจ่ายหรือต้องไม่ฟุ่มเฟือยนะครับเก็บเงินให้อยู่นะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ message ข้อความอะไรแปลกๆเบอร์โทรแปลกๆไม่ต้องรับไม่ต้องไปกดเลยเลยจะผ่านได้จะรอดได้นี่คือทางแก้ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆไม่หูเบาไม่ใจอ่อนนะครับใครมายืมเงินช่วงนี้ไม่ให้ยืมครับนะให้ไปนี่อดแน่นอนนะแล้วถ้าเดือนหน้ามิถุนายนนั่นแหละจะเป็นข่าวดีการเงินของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วย ในเรื่องโชคลาภครับโชคลาภคือดาวพฤหัสอ่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยดาวท่านย้ายเข้าเรือนวินาศเต็มตัวแล้วนะครับแต่มีข่าวดีเล็กๆน้อยๆคือท่านได้ราชาโชคครับแสดงว่าถ้าพื้นดวงนะครับคนที่ดาวพฤหัสยังเด่นอยู่นะครับได้ตำแหน่งดีๆยังมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้นะครับแต่ถ้าพื้นดวงใครที่ไม่ค่อยดีไม่ได้มีมุมที่โดดเด่นเน้นงดไปเลยนะครับ เพราะโชคลาภเป็นวินาศนี้ได้ยากนะครับแต่ถ้ามีก็จะได้อยู่ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนเพราะผู้ชายให้โชคเพราะดาวโชคลาภเป็นราชาก็คือผู้ชายนะครับแต่ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะเล่นและต้องเสี่ยงต้องกลับด้วยห้าแปดแปดห้า ห้าสี่สี่แปดอะไรแบบนี้จะไม่ได้ออกตรงๆนะครับ นะอันนี้ก็หรือไปซื้อผ่านโลกออนไลน์เพราะอยู่กับพระราหูอะไรแบบเนี้ยถ้าจะมีโชคมีลาภนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นมากนะครับตรงนี้นะเอาที่พอหอมปากหอมคอพอนะครับ การงานกันบ้างล่ะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานเราเนี่ย คือดาวราหูครับ ดาวราหูช่วงเดือนพฤษภาคมเจอดาวพุธและก็ดาวพฤหัสแสดงว่าจะมีหลายงานเข้ามาให้เราทำมีทั้งงานง่ายมีทั้งงานยากแต่ส่วนใหญ่จะยากมากกว่าง่ายเพราะไอ้เรื่องยากๆมักจะเกิดกับเราครับโดยเฉพาะพุธอันธพาลวิวาทราหูการงานการเอกสารต่างๆต้องตรวจสอบให้ดีมีเกณฑ์ผิดพลาดเสียหายได้ถ้าเราประมาทเลินเล่อหรือถ้าเราไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครช่วงนี้อย่าเพิ่งเซ็นเลยเซ็นแล้วจะเป็นรองเขาได้ง่ายนะครับตรงนี้ตรวจสอบให้ดีหาคนกลางมาช่วยตรวจนะครับ คนทำงานประจำก็จะมีงานเยอะเข้ามาได้งานไม่ตรงกับใจก็ต้องอดทนทำไปก่อนอย่าเพิ่งลาออกแต่ก็มีช่วงเวลาดีๆคือ สองถึงห้า เหมือนกันดาวราหูเราไม่เจอคู่ศัตรูก็จะเบาลงนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นการงานก็ต้องอดทนไปก่อนใครทำธุรกิจก็อย่าเพิ่งขยับขยายตามน้ำไปก่อนทำผ่านโลกออนไลน์ ออนไลน์เยอะๆและก็ เรียกว่าดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่าต้องการอะไรเราก็ไปทำตามเขาก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ หรือมีงานต้องเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนมาชวนร่วมหุ้นทำธุรกิจหรือเราต้องไปแบ่งผลประโยชน์กับแพลตฟอร์มต่างๆนะเพราะพฤหัสกับราหูคู่ค้าขายมาแล้วเพราะฉะนั้นจะเกิดการค้าขายแบ่งผลประโยชน์กันได้กันคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องทำอะไรให้มัน win-win นะอย่าไปเอาผลประโยชน์มากอย่าไปโลภมากไปเอา เจ็ดสิบ สามสิบเนี่ยไม่ได้หรอกดีไม่ดีโดนเช็คบิลอีกถ้าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเน้น win-win ไว้ก่อนการงานเราก็จะผ่านไปได้นะครับหรือแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวยครับ คืองานแก้ปัญหาจะมีมาหาเราเยอะเลยนะครับเพราะนั้นเราก็แก้ไปหรือการทำงานเราในช่วงเวลานี้แนะนำนะไปทำอะไรตรงๆแบบเดิมๆไม่ได้แล้วมันต้องพลิกแพลงแก้ปัญหาเช่นไปคุยกับลูกค้าเนี่ยไปคุยตรงๆที่ออฟฟิศเขาเนี่ยดูแล้วก็ไม่ว่างไม่สะดวกคุยลองนัดไปคุยนอกรอบสิครับไปคุยตามร้านอาหารไปคุยหลังเลิกงานไปดักไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันต้องใช้กลยุทธ์เยอะขึ้นหน่อยนะครับในช่วงเวลานี้แต่ก็แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะถ้าเดือนหน้าดาวพุธย้ายการงานเราก็จะดีขึ้นเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับให้อดทน แล้วยิ่งต้องอดทนเพราะอะไรเพราะเราเสาไงก็เข้ามาอยู่ในเรือนการงานแต่เสามาจากภพสุภะนะมาดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรา อึดถึกทนในเรื่องงานเนี่ยก็ยังจะประสบความสำเร็จได้หรือมีปัญหาอะไรเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเราได้นะครับตรงนี้ห้า สองครับ ดาวเกตครับย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยไปเล็งกับเรือนการงานแล้วนะแสดงว่ากลางเดือนไปแล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยมาเสริมดวงเราก็ดีหรือไปหาลูกค้าก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านลูกค้าก่อนเข้าพบอ่าขอพรให้ประสบความสำเร็จก็มีมุมที่จะได้ง่ายขึ้นครับอ่าอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะลุยเลยนะครับ ในเรื่องของครอบครัวกันบ้างครับ ในเรื่องของครอบครัวอ่าก็คือดาวอาทิตย์ครับเห็นไหมครับอาทิตย์มาทับเราเนี่ย วันที่สิบห้า พฤษภาครับก่อนวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ยยังอยู่ในเรือนวินาศครับก็จึงมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หลังวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยมาทับลัคนาเราเห็นไหมก็จะดีขึ้นอ่าหรือบางคนก็ได้บ้านได้รถแต่เป็นมือสองอะไรแบบนี้แล้วไปเจอดาวมฤตยูด้วยก็แปลว่ามีเกณฑ์จะพาครอบครัวไป พักผ่อนต่างจังหวัดเดินทางไปด้วยกันได้เลยก็จะเป็นการดีนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ แต่อย่างไรก็ตามก็ไปเจอดาวมฤตยูก็อาจจะเจออาการอารมณ์ของคนในครอบครัว อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเพราะนั้นถ้าเรารู้ก่อนเราก็ถ้าเขาพูดอะไรแปลกๆอารมณ์เขาขึ้นอารมณ์เขาลงฮอร์โมนเขาแปรปรวนเราก็นิ่งไว้ไม่ต้องไปถือสาเราก็จะผ่านได้ไม่ต้องไปเถียงนะเพราะยิ่งดวงเรามีพุธเจอราหูอยู่เรือนวินาศยิ่งเถียงยิ่งมีปัญหายิ่งจะไปกันใหญ่เพราะนั้นนิ่งสยบความเคลื่อนไหวน้ำเย็นเข้าลูกผ่านได้นะครับในเรื่องของครอบครัว และอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือสิบเก้าพฤษภาไปแล้วครับ ดาวเกตย้ายเข้าเรือนพันธุมีเกณฑ์ได้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคล ในบ้าน ได้เข้าบ้านน่ะอ่าอย่างนี้ก็ได้หรือเจ้าที่เจ้าทางแรงขึ้นมีกำลังให้คุณเราให้โชคเราได้เหมือนกันหรือเลขบ้านเลขรถออก หรือวัตถุมงคลน่ะเลขวัตถุมงคลในบ้านที่เรามีเนี่ยออกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังสิบเก้านะครับ ทำอะไรทำบุญอะไรแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางเราด้วยนะครับเราจะยิ่งมีกำลังเสริมดวงดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์ ดาวบ้านแล้วก็ทับตัวเราเห็นไหมและเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์อีกโอ้โหยิ่งดีครับอันนี้เรื่องดีเลยนะครับฝากไว้ อ่าแล้วก็เรื่องความรักครับ ความรักอ่าคู่คนรักเราดาวอังคาร โอ้ช่วงที่ผ่านมาอยู่ในเรือนการเงินนะเชื่อว่าได้ดีไปหลายคนแล้วแต่พอวันที่สิบพฤษภาย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะเห็นไหมครับอ่าแต่ฝากไว้หน่อยก่อนจะย้ายครับก่อนวันที่สิบอ่ะ คือวันที่เท่าไหร่ครับสี่ไง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณหกวันเนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะครับเพราะดาวอังคาร อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในเรือนการเงินเนี่ยเราจะรวยมากศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ศุกร์ปากหวานเราเป็นดาวศุกร์เห็นไหมเราต้องมีหน้าที่อะไรปากหวานเจรจาดีๆยิ้มแย้มแจ่มใส entertain service ซะ เงินทองก็มาแล้วครับสี่ถึงเก้านะครับ แล้วพอเข้าวันที่สิบครับ อังคารย้าย อยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเราจะต้องพาคู่เราเดินทางไปท่องเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยจะเป็นการดีนะครับแต่ดาวอังคารเป็นนิดเนี่ยระวังคนรักคู่ครองเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะเป็นโควิดแต่ไม่ได้อันตรายมากอ่าไม่ถึงตายแน่นอนแค่อาจจะมีไข้เล็กๆน้อยๆตามที่เป็นอะไรเงี้ยสายพันธุ์ใหม่นะครับอ่าก็ดูแลกันหน่อยนะครับตรงนี้นะหรืออารมณ์เขาจะแปรปรวนขี้ใจน้อยนี่รู้ไว้เลยนะเพราะเขาไปอยู่บ้านดาวจันทร์อารมณ์เขาจะเซนซิทีฟมากเพราะนั้นจะพูดจัดจาอะไรเขาหลังวันที่สิบเนี่ย พูดให้ดีนะคิดก่อนพูดเขาจะใจน้อยได้ไม่งั้นจะงอนนะครับอ่านี่ฝากไว้ด้วย แต่ถ้าเป็นคนโสดเป็นยังไง โอ้เป็นคนโสดเนี่ยคู่อยู่ในสัชชะเจอจากการเดินทางท่องเที่ยวพบปะเจรจาออนไลน์อ่าเจอผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ก็ดูกันให้ดีๆแล้วกันหรือจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะดาวได้ตำแหน่งเป็นนิจไงเห็นไหมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยและเดี๋ยวพอวันที่สามสิบดาวศุกร์มาอีกศุกร์ปากหวานนะครับเอาความรักก็จะดีขึ้นอีกทีหนึ่งช่วงสามสิบพฤษภาไปแล้วแสดงว่ามีเจ๋งๆก็คืออะไรสี่ถึงเก้าแล้วก็สามสิบไปแล้วนะครับตรงนี้ฝากไว้ สุดท้ายครับเรื่องลูกและบริวาร แน่นอนครับคือดาวพุธ ดาวพุธยังไปเจอพระราหูอยู่ในเรือนวินาศผมถึงได้บอกเน้นทำเองสำเร็จแน่นอนเข้าใจเลยใช่ไหมเพราะว่าลูกน้องไม่ได้เรื่องช่วงเวลานี้พักองศาขี้เกียจแต่ทางแก้คืออะไรรู้ไหมให้เขาไปทำงานเก่าๆเถอะเพราะพักคือของเก่าๆจะทำได้ดีงานที่เขายังทำไม่เสร็จให้เขาไปทำใหม่นะครับหรือไปหาลูกค้าเก่าๆสิใช้เขาไปหา คนเก่าๆที่เคยซื้อเคยขายเคยดีลกันอาจจะซื้อแล้วดูยังไม่ซื้อก็ได้เนี่ยไปให้เขาทำงานแบบนี้จะดีถ้าเขาไปหาลูกค้าใหม่ๆช่วงนี้จะเจอแต่ตอนะครับเห็นไหมเป็นทางแก้ก็จะมีวันดีๆหน่อยก็คือ สองถึงห้า ก็มีไม่กี่วันเท่านั้นเองที่จะลูกน้องจะขยันขันแข็งนะครับตรงนี้ นะแล้วก็เดือนมิถุนาบริวารถึงจะดีขึ้นหรือถ้าช่วงนี้เขาเป็นวินาศใช่ไหมทางแก้คืออะไรเราก็ต้องอัดฉีดสิครับ ให้โบนัสให้ incentive ให้รางวัลเพิ่มขึ้นถ้าใครทำได้ในเดือนพฤษภาคมนี้เดือนเดียวเลยรับเพิ่มไปเลยเนี่ยพี่จะขยันขึ้นนะครับจะดีขึ้นแล้วก็ฝากด้วยเรื่องคำพูดการประชุมการเจรจากับลูกน้องจะชวนทะเลาะกันได้ง่ายคิดเห็นกันคนละทางเพราะนั้นต้องใจเย็นๆน้ำเย็นเข้าลูกนะครับตรงนี้นะส่วนจะเป็นเรื่องลูกอ่ะลูกก็มีเกณฑ์จะดื้อไม่ค่อยฟังรั้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ควบคุมหน่อยนะ ถ้าเราเป็นพ่อให้แม่คุยเราเป็นแม่ให้พ่อคุยหรือถ้าเรานั่นก็ให้ปู่ย่าตายายช่วยคุยอะไรอย่างเงี้ยหาคนกลางมาช่วยพูดช่วยคุยนะก็จะเป็นการดีเลยหาสื่อดีๆมาบอกเขาช่วงนี้พูดไม่ฟังแต่ถ้ามีสื่อสะท้อนสังคมอะไรเงี้ยอ่ะให้เขาดูเขาฟังเขากลายเป็นคนดีได้เหมือนกันนะครับหรือลูกมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเดือนถอยหลังพักองศา บริวารลางาน ก็เนี่ยตามดวงนะครับแต่ก็แค่เดือนเดียวอดทนหน่อยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ดีขึ้นนะครับตรงนี้ สุดท้ายครับฝากเลขนำโชคครับห้าหนึ่งสี่สองเก้าครับขอชาวลัคนาพฤษภเฮงๆรวยๆครับ อ่าแล้วก็ใครนะที่ฟังแล้วอยากดูดวงเจาะลึกละเอียดแบบนี้เลยนะครับแอดไลน์ แอทไซเกตเทวาหกห้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะแล้วก็ไปทำตามที่ไลน์บอกจะได้ดูรวดเร็วการันตีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมานะครับแต่ถ้าใครอยากฟังต่อก็ไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพจะนำดวงชะตาส่วนบุคคลมีวิธีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ